สำหรับมือมัน
แม่อีนางคนเด้
เออไว้ขนาดเออ
เนาะ แต่ไม่เราตั้งอีกทีมหนึ่งนะเรา นี่ลากัน รออัน ไหวบ่
แม่น อันนี้
นิ่งโบอันนี้แค่ว่าฮะ กี่ข้าวแหลงแล้วบ่ปันเนี้ย
ทำเลย
เอิ้นแฮะผู้เอิ้นไหม
ทำเด้คือมือมันก็ออกมา
ผู้เอิ้นไหม
มือมันก็ออกมาแล้ว
หมูเอามาห้าแล้วนะ
ตัดริบบิ้นนะกัน เดี๋ยวพับเอาพับเอา
อันนี้เห็นห้องนะห้องห้องก่อน
ก็บ่ได้เอามาให้จะตัดเอาเนาะ
ตัดไว้ตัดไว้แล้วก็อันนี้ค่อยขี้คานตัดริบบิ้นเนี่ยค่อยนะ
วันที่ห้าอันห่อข้าวต้มวันที่หกอันนั้น
ให้จะตัดเอาค่อยใส่บอลลอนดอกนะ
วันที่หกแห่
นี่เห็ดใหม่ก็ซื้อใหม่
ไร อันนี้น้องฟ้ามันซื้อไป
ก็บ่มักมันน้อยนะ
น้องฟ้ามันซื้อไปมันง้อยเนาะ
ก็บ่มักมันงอ
บลาที่ให้เราบ่มีผู้เฮ็ดเนี่ยไปเฮ็ดแต่ให้มันเส้นมันที่มาซื้อนี่นะ
แล้ว ริบบิ้นยี่ห้อนี้นะมันมันมักจิก
เออมันบ่ดีมันกิ๊ก
มันมักจิกเฮ็ดบ่ดีนะแมน
มันต้องรุ่นนี้ไง รุ่นน้องที่สั่งมานะ
มันต้องเป็นม้วนใหญ่จังดีหมดริบบิ้นเนื้อสาย
มันมันใหญ่มันที่ เออมันเป็นนิดเนื้ออันนี้มันคนละเนื้อ
เป็นริบบิ้นเนื้อสายริบบิ้น
ริบริบบิ้นมันใหญ่นะมันมันทนกว่ากันแบบนี้มันดีกิ๊กนะ
แมนมันที่เป็นริบบิ้นเนื้อสายเบอร์สองมันอีดีกว่ากัน
ต้องแต่ได้ตัดไปมันนะ
ถ้าเอามันน้อยมาแล้วค่อยนะห่อบ่ได้ก็ได้ฟาดทิ่ม
แล้วก็มันย่อง มันย่องเนี่ย
ก็ได้ฟาดทิ่มซื่อๆ
นี่เด้นี่เด้ได้เห็ดใบฮะ
แมนได้ฟาดทิ่มซื่อๆบ่เห็นโอ้เขาบ่ใจเพียนปานนั้นก็นะ
อัน
ฟาดทิ่มเลย
มีแล้วได้แบบคือมันยังออกอยู่นี่เนาะ
มันว่าจิกแล้วฟาดทิ่มทันที
ที่ให้แน่บอกก็เขาเอามาเฮ็ดแล้วมีผู้เฮ็ดเนี่ยบอกก็เราเราเอามาให้เราก็เลยเออเดี๋ยวไป อันนี้ให้แบบ จะได้ริบบิ้นเนี่ยนะ อันเมื่อนั้นก็มีตามาดึงเล่นนะซื้อก็เอามาได้ไล่หน่วยเติบก็ได้มันมีได้สิบอันอยู่อีก
เอิ้นหมู่มาฟ้อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะ
ยายไลฟ์สด ยายไลฟ์สดแล้วสวัสดีค่ะมาเรียกเพื่อนมา ซ้อมรำเร็ว
มึงเด้ มันเฮ็ดยาก
บ่มีหยังเลย
ต้องได้มัดไว้
คือได้สั่งอันเพชร
ช่างชุดด้วยสิ
หยังอยู่เราสั่งคืออันบุญสัมหังนะ
น้องยี่สิบคนสัมพันธ์เขาเจ๊
เออนายซื้อไปแล้วเด้
สำหะเข้า
ครับแก้บนนะ ไปยังเราไปอันลำบนเครื่องนะ
บ่ละ สำหะมัน เข้าบ่สวนแก้เคียเขา
แล้วมา
เขาเลยบ่ได้ไปได้ไปฟ้อนอยู่ปีหนึงติฮะ
บนละ
เขาบอกก่อนละ
อันนั้นก็ โมเขามันลงในเพจอยู่ก็ก็ออกตัวเอง ก็อันเพิ่นอันเคยส่งหาส่งหยังมาก็แม่นส่งหา
ซ้อมเองไปเอง
เออเขาส่งพามาเยอะสุปีนะ
ซ้อมเองไปเอง
ก็ส่งหาเลยเขาก็ฟ้อนอยู่ใน YouTube นะ
มาพัดหัดก้อนเองแล้วก็ไปรวมกันเข้า
เออเอากะ เอ็นอย่างงี้หกปีปีที่แล้วนี่นุกอะก็ไปเก็บได้นะสองคนน่ะอยู่ห้องเดียวกันเด้อยู่ห้องเดียวกันนอนตอนนี้นี่นะ
ห้าลำแล้วห้าดำห้าได้หาแล้วก็
เขาอันนี้อยู่
แต่งตัวไปรวมก็เข้าเลยมั้ง
บ้านเฮาน่ะเขา
แม่น
อืม
มีแต่แม่หินเท่านั้นวะบ้านบ้านเฮา
อืมเอาเต้าเองก็ได้
บ่
เต้าเองไปก็ได้
ไปนั่น ไป
ฉันจะไปบ้าง
ไม่ใช่หาไม่ใช่หาไปนำเข้าสตีอยู่แล้วก็ถูถูขึ้นเล็กมา
เอาอันนั้นไปบวงสรวงเนาะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเขาก็อยากบวงสรวงเขาก็อยากเป็นลำฮาวายน่ะ
ไง มือได้ปะนะ
วันที่สอง
ไงอีจอบไปถ่ายคลิปไปจักโมง
อู้ อู้
วันที่สองลูกมาแล้วได้ไปอยู่ทางนั้นอันนี้นะ
จักโมงแต่เช้า
แต่เศร้าอ่ะบุญสังนะแต่เศร้าอยู่
ไม่ตื่นทันบ่
ได้ไป
เศร้าอยู่
ตะกี้ได้ไปได้ไปนำเข้าสปีอยู่ดิตะกี้นะ ได้ไปนำเข้าอีกนิ้วแล้ว
สัญญาณทำไม จะไปถ่ายคลิปนะ
ไหนที่ละ
สวัสดีค่ะ
มีบอกนะ
นี่
อี
สิ้นสีฟ้าหมีถ้าสบายดี
ค่อย ค่อยก็ได้ไปอันยืมผ้าสบายเจ้าบอ
สวัสดีค่ะ
เออปีไก่ มี
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาซ้อมรำกับยายค่ะ
ก็มีให้ได้เนาะ มาอันนี้เนาะ แต่ตะกี้ได้ซ่อนอยู่เด้
มากับคุณแม่มาซ้อมรำกับยาย
อืมพอต่อมาเขาก็บอสอนไปแก่ๆก่อน
น้องบิลิฟนะ ผิดชมผิดชม ยายให้เห็ดคลิปซอยนะ สอนบทให้นะจำเอาปับปับเฮ็ดเป็นเบิด
อ่ะ กินหน่อยแกะกินหน่อยเอ็น
ขันเฮ็ดบทบ่ได้ดังใจนะ
น้องแอน
เอาใหม่นะยาย ยายเอาใหม่ถ่ายใหม่ดูนะ เงย
เอาน้ำออกมาไว้ให้หมูกิน
แน่นอนขนาดว่าล้านนะ เฮ็ดคลิปซอยยายอืม
มันเว้าเป็นเนาะมันเว้าเป็นเนาะ
ยายวันนี้ยาย
มาเบลนี่ก็อีเว้าเป็นนี่นะคันมันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนะ
ยายวันนี้เราจะถ่ายคลิปไหมนะ
อ๋อมันเว้าเป็น
ล้านว่า
โอ้จักเดือนละซุป
ประมาณสี่สี่สี่ห้าเหรียญมั้ง
หกเดือนพวกเรานะป่านนี้นะ
สี่ห้าเหรียญนี่น่ะ
คันคันกลมคนนี้นะ
อันเดินเจียมๆนะแม่ลูกอ่อนนะ
แม่น แม่นบ่
โอ้ไม่มา
แม่นะ
บ่เบิ่งปลาใหญ่บ่เบิ่งปลา
ค่ะ
แม่ทองเงินน้องฟ้ามาสี่เดือนเท่าที่ทองอยู่หรือ
ใหญ่ อันเนี้ย
ปาม
นี่ปลาใหญ่บ่
มันต้องหกเดือน
เนี่ยนี่ปลาใหญ่บ่ นี่สุบ่เปิดนี่น่ะ บ่
อื
นี่
มแค่เอาว่า พุงตึงไว้นะอืม แม่อะไรสดอื่นหมูอยู่นะ ไงสดเอิญหมูมาฟ้อนอยู่มึงบ่ได้แชร์ลงเฟซยะเอาแชร์ก่อน แกลงเฟซก่อนให้หมูมา